ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ งานเขาดาวที่ Taipei สองศูนย์สองสามแล้ว คืนเขาดาวคืนเขาดาวเราก็มาเดินเล่นกันใช่ไหมคืนเขาดาว
ฮะ วันนี้ไปแบบ จากจิ๋วเฟินมานี่
ไปหลายที่ เออหลากหลายที่เนาะ
โหก็คือแบบ ทุลักทุเลเพราะว่าฝนเนี่ยแหละ
เออ
นี่ตรงนี้อาหารเต็มเลย
ฝนที่นี่ก็โปรยๆนะอ่ะตรงนี้ก็ตรงที่นี่ไงสตรีทฟู้ดไง
อือฮึ เออในซอยที่เขายังไม่ออกไปข้างนอกใช่ไหม
มาทะลุอ่ะเออโหคนเยอะมากเลย อาหารสตรีทฟู้ดน่ากินมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถไฟฟ้าเพื่อที่จะไป Taipei หนึ่งศูนย์หนึ่งจะไปเคาท์ดาวน์
ใช่เราจะไปเขาน์ดาวน์กันที่นั่น
อือฮึ
เดี๋ยวกระเป๋าเราต้องมาไว้ข้างหน้าด้วย
ใช่ เพราะว่าคนเยอะ
ใช
แล้วก็จะหยิบทิชชงทิชชู่
่ ใช่
<laughs> หยิบยากเออ
ก็ลำบาก โอเคตอนนี้เราก็ให้ดูเป็นภาพบรรยากาศไปเลยนะเชีย
ใช่สงสัยคนจะมาเคาท์ดาวน์ที่นี่เยอะเหมือนกันนะ
อือฮะดูสิ
เดี๋ยวเอาร่มก่อนดีกว่าฝนตกอีกแล
อลานตามากเลย
้ว
เขามีโชว์
ใช่วันนี้เคาท์ดาวน์เขาจะมีโชว์
คุณเห็นไหม เออทำไมมีโชว์เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่า
ค่ะ อ่ะ
โอ้ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้อ่ะ นี่โอ้โห โอ้โชว์อะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ แฟนมองไม่เห็นหรอก เรามองไม่เห็นอ่ะเอาเนี่ยมุ่งอะไรไม่รู้แต่เรามองไม่เห็น ไปขึ้นเขาดาวของเรามันขึ้นฝนตก
ร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวา
อะ ใส่หมวกมองไม่เห็นเลย
เนี่ยไฟแดงอยู่
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อืม คนเยอะมากเลย
คนเยอะมากเนาะดูสิโอ้โห
ใช่คืนเขาดาวที่ซีเหมือนติง
หลั่งไหลมากเลยอ่ะโอ้ยดูดิดูหันไปคนขึ้นรถไฟฟ้าดิ
โอ้
ดิคนขึ้นรถไฟฟ้าเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เออเยอะจริงๆอ่ะ
คนเยอะจริงอ่ะนี่นี่นี่อะไรอ่ะผีไร้หน้า
เยอะผิดปกติเลย เขาชอบมาเต้นกันบนนี้เนาะ
เออ
อืม
Taiwan นี่ผีไร้หน้านี่เขาดังใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
แต่เพลงเขาเบาไปหน่อยนะ
เออ ไปเราดูกันแต่พอประมาณเอาดีกว่า
ใช่ปะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าละ
เออโห คนเยอะมากเลยอ่ะทุกแบบหย่อมย่านมาก
เหมือนมาที่นี่กันทั้งนั้นเลยเหรอ
เออ โอ้ไปเลย
เดี๋ยวเราจะไป Taipei หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่าฮะ
ไปสายสีบลูสายสีฟ้า
อ่าฮะ
ไป
ไป
เงินเหลือเท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบ
คนเยอะมากเลยวันนี้
เออ อ๋อคึกคักมากเลยอ่ะ
เออ คืนปีใหม่เป็นอะไรที่คนเยอะมากๆเนาะ
เออคนคงไปเขาดาวกันคง
คืนเขาดาวเออเขาไปหลายที่ไหมหรือว่าไปที่เดียวคุณว่า
เขาก็คงจะแบบ คนที่อยู่ที่นี่อาจจะไปที่อื่นคนที่อยู่ที่อื่นอาจจะมาที่นี่มันก็เลยเยอะมั้ง
เออ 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 คนเยอะสุดๆ ว้าวไปเลย อ๋อ เออไป
ไปทางออกสอง
ไป รถ ความวุ่นวายของมันเกิด
นี่ตรงนี้ก็ ทางออกสอง
นี่เราก็มาถึง เราก็มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน เราก็มาถึงที่
ตึก Taipei วันโอวันแล้ว
อ้าว
หมอกเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในบริเวณงานกันคนเยอะมากคนเยอะมากบอกเลยคนเยอะมากจริง
โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายดูหน่อย
ไปโอ้โหไปโอเค
ไป
ไปเลยไปเดี๋ยวเราเดินไปกัน ไปเดินไปพร้อมกันเลย อันนี้เราก็ไม่ได้เดินเลย นี่ไปถึงงานแล้ว ดูสิ เป็นยังไง โอ้ยนี่ตอนนี้บนเวทีเหรอกำลังมีงานเนาะเออ คนก็เยอะนะฝนตกอ่ะแต่คนก็เยอะ เออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นตึก Taipei ไหมโอ้โหนู่นนู่นนู่นอยู่ลิบๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไง
อ่าฮะ
คนน่าจะทยอยมาเรื่อยๆตอนนี้ประมาณกี่โมงนะ
ประมาณสองทุ่มกว่านะ
เออตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าเนาะ แล้วดูโอ้ย ดูดิดูดิเดี๋ยวหันให้ดูที่ตึกก่อนหันให้ดูที่ตึกก่อน เออมีภาษาไทยด้วยเหรอ
มีนั่นไงสวัสดีครับอ่ะ
เอ อสวัสดีครับเออไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในงานกันนี่ตอนนี้ก็ฝนก็ตกแบบนี้เลยนะ
ใช่
ดู คือฝนตกเลย ไปกันเร็วฝนตกแล้วไปเลยวู้
ฝนตกแล้วหมอกก็เยอะมากเลย
ใช่หมอกก็เยอะ ไปเราไปกันนู่นเวทีอยู่ข้างหน้า
อืมแล้วเขาเต้นกันอยู่เหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
มันเลยอะ
มันมากเลย ฟังไม่รู้เรื่อง
ไปแล้ว แต่ของเนี้ยตรงเนี้ยเห็นนะใกล้แล้วตอนนี้ใกล้เขาดาวแล้ว ใกล้ยังนะ ห้าเก้าแล้วปุ้ย ใกล้แล้วทุกคนใกล้เขาดาวแล้ว
อ้าว ยังตั้งไม่ได้เหรอ
อ้าวงั้นเปิดไว้เอาใกล้ยังอ่ะ โอ้ โอ้ sorry sorry sorry
อารมณ์
sorry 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 โอเควาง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  มันจะได้ไม่ไม่บังไม่บังโอ้ ว้า
เฮ้ย
วโอ้โอ้โอ้บัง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 โอเคโอเคโอเค เฮ้ย เย้ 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 หก ห้า สี่สามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ย เฮ้ย กูอยากเห็นหน้าตัวเองนะขำอ่ะ ไงเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยก็ถือได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ยคือ Taiwan โอ้ย
เออ
เป็นไงดีไหมปุ้ยดีป่ะ
ดีเอ้ยมาแล้วพูมาอีกแล้ว
เอ้ ยแล้ว เอ้ยเฮ้ยสวยว่ะ
อืมอืม
อุ้ย
วิโรจน์อ่ะ
อุ้ย อุ้ยสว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 ย อย่างสวยอะทุกคนอย่างสวยอะอย่างสวยอะ
นานนะ เฮ้ยดูดีมีรูปหลายรูปเลยอ่ะ
เออ โอ้โห เป็นไงปุ้ยเป็นไงสวยไหม
สวยสวย <laughs> สวยอลังการมากเลยอ่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ
เออ
ราคาเนาะ อุ้ย คนเยอะอะ โอเค
มา
ไม่เป็นไรดูดูเลยพี่ดูด้วยตาตัวเองเลยไม่ต้องเป็นห่วง ไง ดูดูด้วยตาตัวเองให้แบบสมการรอคอย
แต่ข้างบนน่ะเสียดายมากเลยเนาะมันหมอกเยอะมากเลยอ่ะมันต้องมีไฟแน่ๆแต่มันไม่ไม่เห็นอ่ะ
เออ เออ โอ้ เอ้ย ไม่นี้เราก็เป็นการถ่ายเล่นระหว่างรอปุ้ยดูดูดู
เฮ้ย
โหนานมาก เป็นไงบ้าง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 
โอ้ย สวย
อุ้ยสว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 ย โอ้ย คนเลิศอ่ะถ่ายหน้านี้บ้างก็ได้นะถ่ายหน้าบ้าง
เป็นไง
อ่ะพี่นิวเยียร์เขาสวยเลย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  โอ้ไม่ออกมาจากแบบทุกตึกเลยอ่ะ
ใช่ออกมาจากทุกช่องเลย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยอย่างเลิศอ่ะ โอ้ Happy New Year ความสุขมากๆนะ เพลงอะไรวะเนี่ย Happy New Year สองศูนย์สองสามเย้ Happy New Year ไปแล้ว Taiwan Happy New Year ไปแล้วครูก็อลังการอยู่เออ แต่ที่ดูมาอลังการกว่านี้ไงเออ เออที่คิดไว้อลังการกว่านี้ไงเออ ชัดมากเลยอ่ะ เวทีแบบ เยอะมากฝนไม่ตก เนี่ย ก็เยอะมาก มาแล้ว Happy New Year เพื่อนๆทุกคน อ้าวมือบางมือบางมือ โอเค Happy New Year นะไปเลยบ๊ายบายตอนนี้ที่นี่ฝนตกมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหลบเข้าร่มก่อนยืนแม่งมาสามชั่วโมงเพื่อรอ Happy New Year บ้าไปแล้ว ไปบ๊ายบาย ไป เห็นชัดก่อนแล้วเข้าไปทำไมไม่รู้
อ๋อ
เออ
จริงตรงนี้เห็นชัดกว่าอีกใช่
ใช่ไหมปุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้ชัดกว่าอีกอ่ะ
เออ ใช่ป่ะ เดินออกมา งงเลย
เพื่อ เข้าไปเพื่อ
เข้าไปเพื่ออะไรวะมานั่งรองนอกดีกว่า
อ่ะ
เออเนี่ยเออตรงนี้ชัดเลยอ่ะไม่ต้องเบียดกับใครด้วย
ใช่
เห็นกว้างๆด้วย
ไหนเราเอาโทรศัพท์มาส่องดู
ตอนนี้คืองานเลิกแล้วไง
ใช่
คนก็ออกมา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนงานอาจจะคนแน่นมากก็ได้ตรงนี้
อะไรนะ อะไรนะ
ตอนงานคนอาจจะแน่นมากก็ได้นะตรงนี้เราไม่เห็นไงเออใช่
เออข้างนอกเนาะ เออ นี่สินี่ก็หลังจากเขาดาว
อือฮึ
คนก็เดินทางกลับโอ้โห โอ้ นี่ เราเดินเข้าไปข้างในนู้นน่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยก็ได้แล้วเนาะถ้าใครมาเนี่ย เนี่ยเดินเข้ามาเส้นถนนลงรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่เนี้ยเลย เนี่ยมองไปเนี่ยเห็นเลย
ใช
ใช่ป่ะ
่ อ่าฮะ
เราไปอยู่ตรงนู้นในนู้น
เออใช่แล้วเขาอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเรากลับอันนี้ภาพบรรยากาศตอนเดินกลับแล้วถ้าถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปไหนอ่ะ เราสองคนกำลังกลับแล้ว
ใช่ตอนนี้เราเขาดาวเสร็จแล้วแต่ว่าแบบที่เนี่ยดูดิคนเก็บขยะเขารีบมาเก็บขยะเลยอ่ะ
ใช่ อ๋อ อ๋อรีบมาเคลียร์เลยใช่ป่ะโหเคลียร์เร็วมากเลยอ่ะ
เขาแบบ เออสะอาดมากเลยเล็กๆน้อยๆเขาก็คีบเก็บอ่ะ
นู่น ใช่ดูดิดูดิดูคนแบบคนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
คนแบบ
รถไฟฟ้าคนต้องเยอะแน่ๆอ่ะ
คนแบบอะไรอะไรมากเลยอ่ะบ้าไปแล้ว
อืม
มันเป็นเยอะอย่างนี้อ่ะ
อืม
อ่ะ นี่ไงตอนนี้เรากำลังแบบว่า ขึ้นรถไฟฟ้ากลับแล้ว
ใช่กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้า
คนเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนดิร้านขายของก็เยอะ
ดูพนักงานเซเว่นออกมาขายข้างนอกอ่ะเห็นป่ะ
เออเห็นแล้วเออเนี่ย เห็นแล้ว ออกข้างนอกตอนนี้อยู่ Taipei City Hall bus แต่ไม่ได้แล้ว bus วันนี้ ตอนนี้เราไปขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเดียวละ
ใช่ เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ไงโอ้ยนี่คนเดินไปตามถนนแบบ เยอะสุดๆเลยนะ ดูดิเดี๋ยวให้ดู อืม ไหนที่เรากลับทางไหนนะ
ขวามือขวามือ
อ๋อเหรอ อ๋อเรากลับขวามือ
แล้วก็กลับทางสถานีที่เรามา
อ๋อ
เออ
อ๋อมันมีหลายสายนู่นนู่นก็มีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าของเราลงสถานีเราเราเป็นเราเป็นสายสีฟ้าบานาบานาไลน์หรืออะไร
อ๋อฮะ อ๋อ โอเค
เออนี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ดูข้างหน้าดิ
โอ้ข้างหน้าคนโคตรเยอะเลยดิ
โอ้ยตามแยกก็เยอะอ่ะไม่เลิกพร้อมกันอะเนาะ
เยอะสุดเลยโอ้โห คนเยอะสุดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไปถามโรงแรมมาถามว่าสายนี้รถไฟฟ้าปิดกี่โมงเขาบอกว่าสองตีสอง
ว่า อ๋อเหรอโอ้โห
ตีสองอ่ะวันนี้นะ
คนเยอะมาก
แต่โดยปกติไม่น่าจะถึง
ไปเดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้ากัน เออไป ไปโอ้ เคยจะกลับกันแล้ว คนเยอะมาก คนแบบเป็นดงเลยอ่ะไปดู เออทำไมคนเยอะเงี้ย ไม่รู้ดิ รออะไรไม่รู้ ดู โอ้โห เยอะมาก อันนี้เรากำลังจะไปแบบว่าขึ้นรถไฟฟ้ากันอ่ะ คนไม่มาแบบทุกที่เลยอ่ะ เยอะสุดๆเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห แบบ เป็นดงเลยอ่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วกลับเด้กลับบ้านกี่โมง ลงขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูรถไฟฟ้าก่อนดีกว่า
เดี๋ยวดิ
ไม่รู้ว่าเต็มแบบนี้หรือเปล่า
เฮ้ยแต่แต่แต่ของเรามันต้องไปทางนู้นป่ะ ใช่ป่ะ ของเรามันต้องไปทางนู้น
อันนี้มันเป็น bus station อ่ะ
เออ ไม่ใช่ของเราก็คือที่เราลงรถไฟฟ้าจากห้างนี้ไง ใช่ป่ะ ห้างเออ ไปเลยไป คนเยอะมาก โหแน่นสุดๆอ่ะ มาจากไหนกันวะเนี่ย เยอะกว่าญี่ปุ่นอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่เยอะ
ดูแบบโอ้โหญี่ปุ่นยังไม่ได้แบบอื้อหือดูดิโคตรเยอะอะ โอ้ เอ โอ้โห เยอะสุดๆ ไป
เราซื้อขึ้นรถไฟฟ้าแน่เลยอ่ะ
นี่นี่เราคิวขึ้นรถไฟฟ้าเหรอเนี่ย
น่าจะใช่อ่ะเขาประกาศอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปดูก่อน
เออไปไปดูก่อน กลับบ้านยังไงก่อน กลับโรงแรมยังไงก่อน คนรอขึ้นรถไฟฟ้าเป็นดงขนาดนี้ โอ้ เอ้ยอะไรไม่รู้อ่ะ พูดอะไรเนี่ย อะไรวะนะเขาพูดว่าอะไรกัน ฝนตกอ่ะเราแข่งลงแล้ว รออะไรกันไม่รู้อ่ะตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเขาก็มีนักข่าวมาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอดีเลยผมล่มพอดีเลยคนโคตรเยอะเลยอ่ะ ถ่ายตรงนี้
来，已经站的旅客不要推，不要挤，慢慢走，不要推，不要挤，慢慢走。面对出入口右手边的旅客，不要推挤哈，注意你们的阶梯，脚下的阶梯小心安全，带小朋友的也要注意安全，不要推，不要挤，慢慢走，大家今天一定都有捷运。
อ้วนอ้วน แต่เขาลงสองทางเนาะเยอะมากอุ้ยเราเข้าแถวถอยเข้าแถว
เขามีเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้ามาจัดระเบียบเต็มเลยอะ
อือฮะ อือฮะ
มีทั้งตำรวจทั้งอะไรมาเต็มเลยนะ
อือฮะโหจัดระเบียบแบบสุดๆเลยอะดูดิ
เนี่ยเขาล็อตแรกอะเรามาล็อตสองเขาก็ยังไม่ให้เข้านะคะให้ล็อตแรกไปให้หมดก่อนอะ
เหรออ๋อล็อตแรกยังไม่หมดใช่ไหมล่ะโหคนเยอะมากเลยอ่ะ
เออ แล้วล็อตแรกอยู่ข้างใน เออ
ดูดิ
ใช่
เยอะสุดๆอ่ะดูแบบคนแบบอลังการงานสร้างมากมาเขาดาวน์ที่แบบว่า
ใช่
Taipei อะเนาะ
อือฮะคนเยอะ
สองศูนย์หนึ่งสองนี่นี่คือคนล็อต
มาพร้อมกับเราเออล็อตล็อตสอง
เออล็อตมาพร้อมเราไม่มีใครได้เข้าเพราะเขาให้รอก่อน
เขาไม่ให้เข้าเออ
เนาะ
ใช่ให้รอก่อน
เราต้องการกลับไปซีเหมือนติงเนาะ
ใช่เราต้องไปสถานีสิ
ใช่ โหแบบอลังการมากอ่ะ
อืมถ้ามาก็ต้องรอหน่อยเออตอนแรกเรากะว่าจะไปนั่งรถเมล์แล้วอะ
รอก่อนเนาะ เออ
คิดว่ารอนานมากแต่อันนี้รอไม่นาน
เออดูเจ้าหน้าที่เขาแบบว่าดูเคร่งขรึมดูไอ้นี่มากเนาะพูดเนาะ
เออ สงสัยเกณฑ์เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้ามาหมดแล้วเนี่ย
พูดว่าปะ เออคนมาเยอะมากเลยอ่ะ
เออ คนเยอะมากใช่
คนเยอะงั้นน่ะดูดิยาวไปถึงนู่นน่ะโหถ้าทุกคนมานี่ต้องแบบดูนะ
เออ
แต่ก็คือว่าเขาก็คงดูระบายเร็วอยู่เนาะ
ใช่เขาก็จัดระเบียบไม่ได้มาไม่ได้มาอัดอัดทีเดียว
เออเพราะลงมาทีเยอะอยู่เนาะ เออเออเออ
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยป้าไปแล้ว
ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลยอะ
เนาะเคยไหมอุ้ยแบบแม่งเยอะแบบพุ่งตรงเยอะสุดอ่ะโอ้โหตายแล้วเป็นการรวมพลคนที่เยอะมากๆหืมสุดยอดเลยอ่ะไปแล้วนี่ดูไปไปลูกไปลูกโอ้เป็นไงเยอะไหม
เยอะเยอะมากเลย
เยอะมากเนาะ
ใช่เนี่ยเราไปฝั่งนู้นเราไปไทยซีเหมือน
อ๋อฮะ
โหนู่นเนี่ยดูแบบเหมือนมดอะไรเดินเยอะๆเลยอ่ะ
โอ้ เออ แบบโห
เออ
เหมือนได้นี่เลยอ่ะเหมือนเหมือนอะไรนะมดงานอ่ะ
ใช่ที่แบบ
เดินกันมาเป็นขบวนขบวนเลยเนาะ
ใช่เออเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก็ได้เนี่ยเออ
ดูดิ เออดูนู้นดิดูนู้นดิ
เออ
โหดูทางลงดิดูดิทางลงดิโห้
โอ
เขาลงกันมาเยอะมากเลยอ่ะ
ทางนี้ทางนู้น
โอ้ทางนี้เออดูทางนี้โอ้โหทางนี้โอ้โหทางนู้นก็เยอะมากเลยอ่ะดูโอ้ my god เยอะสุดๆไปเต็มขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว
เออ ใช่
เตรียมแล้วนะไป
เดี๋ยวจริงๆนะ
เออเราจะไปถ่ายภาพหมุนที่ตรงนี้กัน Signature ของที่นี่ใช่ไหมไปเราไปเล่นภาพหมุนกันตรงนี้ดีกว่า โอ้สวยเว้ยภาพหมุนตรงนี้โอเคไปดู one two three เป็นไงเจ๋งปะวะ <laughs>